ถือเป็นหัวใจสำคัญนะครับของที่นี่นะครับ ผมถือว่าตรงนี้นะครับคือจุดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด แล้วก็น้ำตรงนี้นะครับ นอกจาก ถือว่าเป็นทางผ่านพญานาคแล้วเนี่ยน้ำนี่ถือว่าเป็นน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์บางคนก็เอาไปดื่มกินรักษาโรคนะครับหรือว่าเอาไปเป็น ประพรมห้างร้านหรือว่าสิ่งของนะครับให้เป็นสิริมงคลให้ค้าขายดีนะครับ โดยมีความเชื่อว่า ทางน้ำบ่อนี้นะครับข้างล่างนะครับก้นบ่อเนี่ยนะครับจะไปเชื่อมเป็นทางเชื่อมนะครับลึกลงไปเนี่ย นะครับไปเชื่อมกับแม่น้ำโขงได้นะครับน้ำเนี่ยก็จะใสสะอาดนะครับ ขนาดว่าดื่มกินได้เลยเมื่อกี้ผมก็ทดลองกินดูแล้ว นะครับ จืดสนิทเลยไม่มีรสชาติใดๆแล้วก็น้ำใสสะอาดมากนี่ผมก็ เอาใส่ขวดกลับมาไปบ้านนะครับ ด้วยนะครับ น้ำมันจะล้นออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่สังเกตได้อันนี้เขาจะทำจุด น้ำล้นเอาไว้แสดงว่า ตัวน้ำเนี่ย นะครับไหลออกมาตลอดเวลา นะครับไม่ใช่ว่าแค่นี้จบ นี่นะครับดูต้นชะโนดนะครับ ในนี้ก็เท่าที่มองดูไม่เห็นมีสิ่งมีชีวิตอื่นใดนะครับ แม้กระทั่งปลาหรืออะไรก็ตามแต่ก็ไม่เห็นมีเหมือนกัน แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะมีช่อง สามารถตักน้ำนะครับขึ้นมา ได้ด้วย
เอาใส่กันเสร็จทั้งสองคน
เก็บแห้งเข้าไป
บัว อันนี้มันอันนั้นน่ะ
เขารูปทั้งหน้าเลยล่ะ
เป็นศาลาปู่ฤาษีนะครับ ลองไปดู นะครับ เข้ามาในนี้นะครับสิ่งสำคัญก็คือรักษาความสงบ แล้วก็ความสะอาด เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ใบไม้ดูดิเห็นไหมใบไม้ใหญ่ๆป่ะมันแห้งลงมาก็เป็นแบบนี้
ข้างในก็จะมีต้นไทรมีต้นอะไรบันเดือที่เขาเชื่อถือกันนะครับ ก็มาเดินดูหน่อย ทำแตกต่างทำดีขึ้นนะครับสมัยก่อนไม่มีเลยทางนี้ก็จะไม่ นั่นเลยนะครับไม่ให้เดิน แต่สุดก็แค่บ่อเท่านั้นเอง นะครับห้ามมาปฏิบัติประเภท สงเจ้าหรือว่า เอาแป้งมาโรยขอโชคลาภขอหวยในนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลย ต้นกระดอง น่าจะถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ ไม่มีต้องให้นึกแบบนี้ ไม่ต้องถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
อ้วนถ่ายวิดีโออย่าเพิ่งคุยบอก
ถ่ายได้ พี่
ตัดไปก่อน
ตัดก่อนเด้อ
ถ่ายค่อยๆคุย
พี่ พี่ตัดก่อนเด้อ คนเยอะ
ไม่รู้